สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ พี่คนไหนกดติดตามขอให้หล่อๆ สวยๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ นิทานอีสปเรื่อง แมวกับไก่ตัวผู้ แมวตัวหนึ่งจับไก่มาได้ มันพยายามหาเหตุผลที่จะกินไก่โดยไม่ถูกต่อว่า จึงกล่าวหาไก่ว่า เสียงขันในตอนเช้าของเจ้าช่างน่ารำคาญและรบกวนเวลานอนของมนุษย์เหลือเกิน ดังนั้นเจ้าสมควรตาย ไก่จึงตอบว่าไม่จริง สิ่งที่ข้าทำลงไปนั้นเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ต่างหาก เพราะเสียงของข้าช่วยปลุกพวกเขาให้ตื่นไปทำงานได้อย่างทันเวลา แมวจึงพูดว่าช่างเถอะ ถึงอย่างไรข้าก็จะจับเจ้ากินอยู่ดี เพราะเจ้าทำให้ข้าต้องอดทนหิวมานาน จากนั้นเจ้าแมวก็ตะปบไก่กินทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักมีข้ออ้างที่จะทำชั่วเสมอ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ บ๊ายบายค่ะ